สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูวิธีการคั้นส้มผักกาดเขียวค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่าย ใครจะไปทำขายก็ได้ หรือว่าทำไว้รับประทานเอง เป็นวิธีการถนอมอาหารค่ะ และวันนี้จะทำยังไงยุ่งยากไหม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือผักกาดเขียวค่ะ มีชื่อเต็มๆเลยก็คือผักกาดเขียวปลี แล้วก็วันนี้ใช้อยู่ที่สี่หัวใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็อ่ามันเป็นหัวใหญ่ๆนะคะ แอดมินก็ดึงแยกเอาออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ จากนั้นก็ใช้เกลือค่ะ เกลือถุงนี้ห้าบาท ในปริมาณอยู่ที่สองร้อยกรัม แอดมินจะใส่แค่ครึ่งเดียวก็คือหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไป วิธีการนี้ใส่เกลือลงไปเนี่ย เกลือจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผักกาดเขียวปลีเนี่ยคายน้ำออกมา ต่อไปนะเราก็จะใช้มือของเรานี่แหละค่ะ ค่อยๆนวด ค่อยๆคั้นไปเรื่อยๆค่ะ เกลือก็จะช่วยให้น้ำที่อยู่ในผักกาดออกมา น้ำในผักกาดคืออะไรก็คือกลิ่นที่มันฉุนๆ กลิ่นที่มันเขียวๆ แล้วก็ความขมค่ะ เราจะต้องเอาน้ำตรงนั้นออกให้หมดก่อน แล้วค่อยมาทำวิธีการดองวิธีการคั้นส้มต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้แอดมินก็จะใช้วิธีการคั้นแล้วก็นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำของผักกาดเขียวปลีจะออกมา และจะให้ดูนะว่าน้ำออกมาเยอะประมาณนี้เลย น้ำก็เป็นน้ำเขียวๆ น้ำขมๆค่ะ ตรงนี้ต้องเอาออกให้หมดค่ะ และจะสังเกตเห็นด้วยก็คืออ่าผักกาดเขียวปลีจากเยอะๆเนี่ย พอน้ำเขาออกมาก็จะเริ่มเหลือแค่นี้แล้วค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวแอดมินจะรินเอาน้ำที่ออกมาออกให้หมดเอาทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างผักกาด เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งครั้งค่ะว่าน้ำออกมาเยอะมาก ต่อไปค่ะเราจะไปรินเอาน้ำทิ้งไป แล้วก็จะรินน้ำเปล่า เราจะรินน้ำเปล่าให้ท่วมผักกาด จากนั้นก็จะล้างค่ะ เราจะล้างแบบนี้ไปทั้งหมดอยู่ที่สามครั้งค่ะ จากนั้นแอดมินก็นำไปล้างมานะ ครบแล้วสามครั้งก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ก็คือล้างครบแล้วนะสามครั้ง ต่อไปค่ะ แอดมินก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ต่อด้วยเกลืออีกหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ให้เกลือละลายนะ และต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำซาวข้าวก่อนที่จะหุงข้าว ก็เก็บน้ำซาวข้าวไว้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลืมก็อาจจะใช้เป็นข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกก็ได้ ตอนนี้แอดมินก็ใส่เป็นน้ำซาวข้าวลงไป บางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นผงชูรสด้วยก็ได้เพราะว่าต้องการความนัวของผงชูรสนะคะพอใส่ลงไปก็ทำมือแบบนี้เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ไว้ในที่อุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องนะคะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วันแต่ถ้าเกิดว่าใครทำขายสามารถที่จะใส่ถุงไว้ได้เลยค่ะใส่ทั้งผักกาดแล้วก็ใส่ทั้งน้ำทำแบบแอดมินนะคะแอดมินก็นำมาใส่ถุงรัดยางแล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยค่ะสี่หัวก็ได้ประมาณอยู่ที่ห้าถุงค่ะ แล้วก็ทิ้งแบบนี้ไว้ในอุณหภูมิปกติ หนึ่งถึงสอง วันก็จะเปรี้ยวแล้วก็สีเขาก็จะเปลี่ยน มาดูกันค่ะแอดมินก็ทิ้งไว้อยู่ที่ห้องอุณหภูมิปกติอยู่ที่หนึ่งวันสีก็จะเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็จะมีความเปรี้ยวอร่อยได้แล้วรับประทานกับน้ำพริกป่นปลาหรือว่าน้ำพริกเผาได้หมดน้ำพริกตาแดงได้หมดค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งวันสำหรับอุณหภูมิปกติใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็ วางไว้อีกสองวันถ้าสองวันแล้วก็แนะนำให้นำมาใส่ในตู้เย็นค่ะ ถ้าเกิดว่าเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะรับประทานได้นานเลยอยากจะกินตอนไหนก็ออกมาได้เลยนี่ก็คือวิธีการถนอมอาหารสำหรับการนำผักกาดเขียวปีมาดองค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำคั้นส้มผักกาดเขียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับวิธีการถนอมอาหารที่แอดมินนำมาฝากกับเพื่อนๆในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ